อีกอย่างหนึ่งที่ขายครับคือ เป็นรถ10 ล้อเทเลอร์หัวยาวครับ เนี่ยคันนี้ครับ ครับมันมี2 คันครับอีกคันหนึ่งครับ ที่แรกก็ซื้อไว้ครับอันนี้ซื้อมาเช็คครับ ซื้อมาที่เพชรบูรณ์ครับมาเช็คมาซ่อมพร้อมใช้พร้อมชี้ครับ แต่เมื่ออื่นคิดว่า คันนี้มันบริแลน ผิดพลาดตรงที่ว่า ซื้อมา2 คันนี่มาเพราะอย่างเพราะว่าเรามีรถเกี่ยว2 คันคันหนึ่งกันว่าจะเอาไปตั้ง ถิ่นตั้งอำเภอครับ พอตอนนี้พอซื้อมาแล้วชาวบ้านแถวนี้เขาบ่ให้ ไปเกี่ยวใสใครให้เกี่ยวอยู่นี่ มึงยี่นี่ไปใส ห้ามออกจากนอกพื้นที่ เพิ่นต้องการที่อยู่นี่ครับ ก่อนนั้น ผมไปเกี่ยวตั้งถิ่นครับจ้างอำเภอ ครับตอนนี้ผมได้มาอยู่ ว่าจังไดล่ะ ครับว่าเดี๋ยวคันนี้ไปกลับบ้านคันนึงที่ไปตั้งอำเภอ ครับตอนนี้ครับเพิ่นบ่ให้ไปก็เลยมันต้องใช้ได้แค่คันเดียวครับ ครับ มันดีบ่ได้ง่ายคันนี้ก็แทบจะบ่ได้ใช้ครับเนี่ย แต่คันนี้ก็บ่ขายครับเนี่ย ว่าก็ทำดีกันนะคันนี้ก็ทำดีครับอุปกรณ์ไฟครบ ระบบเบรกครับน้ำมันไฟ ยังขับคมครับแต่ว่าเปลี่ยนสภาพหัวยาขนาดนี้ครับแต่พร้อมใส่ครับเนี่ย ท่านไหนที่เอาไปยากไปแก้ครับก็ทุกได้ครับก็ดีกว่าสาลี่บ่ครับผมว่า ที่ถ้ามีที่ตี กติคือว่ามันก็ รถหัวยาวเนาะครับ แต่ก็ถ้าถามว่า มันพร้อมใช้บ่พร้อมใช้ครับทุกอย่างผมเช็คหมดครับนะ ซื้อมาถ้าบ่เช็คบ่กล้าแล่นครับบ่กล้าเอามาทุกครับ นี่นาปีนี้ก็เตรียมออกงานแล้วว่างนาป่าเมื่อกี้ก็เอาไปใช้แล้วครับ ใช้ดีครับ หางก็เป็นระบบหางเกี่ยวฝากครับ คือเหยียบคาดเข้าเกี่ยวฝากแล้วก็มันก็จะพับลง โยกขึ้น มันก็ขึ้นโยกลงมันก็ยืนลงครับ ขาตัวนี้แล้วก็ ขึ้นลงพร้อม กับหางปลาครับเนี่ย ครับหางมันนะ ขอบคุณครับหางปลาหางตัวนี้ผมทำเสริมขึ้นครับเนี่ย ครับเนี่ย เพื่อว่าให้มันได้แข็งแรงเพิ่มอีก ครับ เป็นแต่ของนี้ จะขอก็ทำเองให้ช่างก็ทำให้ครับเนี่ย ปิดลง นะครับมันจะมาแบบนี้ ครับโอ้เสียงเดือดจ้าครับมันจะตั้งคู่กับขาตัวนี้ แล้วเอาเหล็กตัวนี้มาสอดล็อกครับเนี่ย นะครับเนี่ย เพิ่มความแข็งแรงกันดีครับเนี่ย เป็นสี่ขาคู่กับตัวนี้นะครับเนาะนะครับนี่แหละ ความหมายเตรียม ที่เก็บสลักมัน ครับออกแบบทุกอย่างครับทำเพื่อไว้ที่ได้ใช้งานดีครับเนี่ย เดี๋ยวนี้ยังไม่มีปัญหาว่าที่ทำอย่างอีกครับที่เช็คอย่างครับพอทำหมดแล้วเบรกก็เช็คแล้วครับผ่านหมดนะครับเนี่ย อันนี้พยางปกไว้ครับนะรถมันจอดตากแดดตากฝนกันเลย พยางคุมไว้ ครับ ครับ ซื้อมาใช้ได้แค่ บุจีข้างครับบางนาปังครับนะ ปัจจุบันนี้มันจอดคู่กันตรงนี้ก็เลยต้องใช้คันเดียวเพราะว่าชาวบ้านเพิ่นว่าให้เอาไป เกี่ยวสายเกี่ยวเขาบ้านเจ้าของไปยังย่านแต่บ่มีเงินจ่ายแต่เพิ่นว่าครับ หมู่แม่นครับผมไปนำในนาท่านครับ ที่นี่จะเอาไปบ้าน กันเนี่ย ครับคันนี้ก็ต้องไม่ได้ใช้ครับ อันนี้ก็ที่ขายหลัก165,000นะครับ อยากได้สนใจก็ ถามได้ครับเด้อโทรมาได้ครับ 0812648201 ครับ บ้านเชียรองครับหลังโกบอนเฮาชัยภูมิ ครับเดี๋ยวเบอร์โทรก็จะให้ทิ้งท้ายไว้ตอน ท้ายรายการนะครับ พร้อมใช้อีกนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีปัญหายังนะครับนอกจากว่ามันตะภาพหัวยาวนี่แหละครับ ที่ละก็เช็คไม่เหมือนครับเนี่ย ยังมอลมเบรกก็เช็คไหมครับ ครับ นี่ ไม่ปั๊มเบรกอะเปลี่ยนไหมครับใครช่างอยู่กับบ้านนี่แหละ ระบบล้อ เบรกข้างในเช็คเมื่อครับ ใช่เดียวปกติครับความในใจ เดี๋ยวนี้คือแค่ว่ามันบ่ได้ใส่นะครับเพราะต่อไปรถที่เบอร์แลนด์ผมจะเกี่ยวอยู่กับบ้านนะครับเนี่ย แค่วิ่งออกไปจาก หลังบ้านนะครับไปท่องน้ำหมด รถเทเลอร์แทบจะบ่ได้ใส่เนี่ยครับก็เลยอยากขาย แต่ก่อนก็มีคันนี้แหละครับเนี่ย ผัดเอาคันนี้มาเพิ่มอีกก็บ่ได้ใส่อีกได้ใส่แค่นาปังนะครับ ช่วงล่างครับ ที่แหละครับเนี่ย กระสี ก็ได้สวยครับเนี่ย เช็คไว้ให้ผู้ใดเอาไปใส่ต่อบ่ผิดหวังครับ ผมใช้งานเลยยังถังน้ำมันนี่แต่ก็เขาเอาไม้แย่ครับ ไม้แย่ลงในรูนว่าผมก็โอ้แย่ไรแย่ลงไปก็ลำบากว่าแต่หรอกอันนี้ก็เลยมาทำสายยางให้น้ำเกลือมันนี่ครับเนี่ย ครับกระเจาะตรงนี้ ให้เป็นรูแล้วเราก็เชื่อม แล้วก็เราเติมไปให้น้ำมันมันก็จะวิ่งขึ้นมาให้เรามองเห็นครับ ให้เรามองเห็นว่าน้ำมันใกล้จะหมดเลยไม่หมดครับ เนี่ยเราจะรู้จักคือเลยมันจะเป็นเส้นใสๆน้ำมันที่นี่ เมื่อก่อนคันนี้ครับเนี่ย ผมไม่ได้ทำครับ น้ำมันไปหมดกลางทางครับ แยกกันเป็นชั่วโมงครับเสียเวลาในการเกี่ยวข้าว เพราะว่าเราลืมเขาเราไม่ได้เติมน้ำมันเราไม่ได้มีเวลามามองอันนี้สะดวกครับในการมองครับเนี่ยก็เฮ็ดแบบ กับชาวบ้านทั่วไปครับนะเหมือนรถทั่วไปก็เลยเจาะตรงนี้ ครับตัวก่อนก็ เอาไม้แหย่ตรงนี้ ใหญ่ๆวัดมาโอ้ครับลำบากครับ ครับมันได้ขึ้นครับ พื้นก็เป็นพื้นไม้ครับเนี่ย โอ้แสงแดดจ้าครับเนี่ยมองไม่ถนัดนะพื้นไม้ ครับ แบบนี้ครับ ยางกระยางอัดดอกก็ใส่ได้ครับเนี่ย อันนี้ก็ซีครับแหนบ ครับ อันนี้คัสซีครับพี่น้อง กับพื้นไม้ ระบบไฟข้างมันก็ต้อยหมดครับไฟหมด ติดหมดครับฉุกเฉินก็ติดไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงไฟเลี้ยวไฟเบรก ติดหมดครับ รถเดิมๆครับเนี่ย แต่ขอลากยังอยู่เลยครับเนี่ยแต่ขอดึง ถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจครับดูได้นะครับเด้อ พร้อมแลนเลยครับ ลูกสภาพนี่แหละพร้อมแลนครับชี้ได้เลยครับ เอาไปเดี๋ยวนี้ถ้า กระทุกได้เลยครับได้เลยครับ อันนี้หางกระบอกเลยยกท้ายครับ อันนี้ขาเสริมที่ผมทำมาอีกครับตรงนี้ก็จะเป็นโซ่ดึงครับคันกัน ครับขาเดิมที่ฟ้า สนใจโทรเข้ามาได้ครับ 0812648201 ครับ ครับ รถเทเลอร์หัวยาว ครับหางปลาครับพี่น้อง รถโบราณ รุ่นอนุรักษ์ รุ่นอนุรักษ์โบราณรุ่นอนุรักษ์ นี่ด้านใน ข้างในตึงๆ พื้นผู้ห้องผู้โดยสาร ครับ ถ่ายด้วยละเอียดกับเด้อหาผู้ใดสนใจนะครับเนาะพี่น้อง หาท่านใดสนใจครับ ครับ คันเร่งคันเบรก ครับผู้ใดทุนบ่หลายครับเอาประมาณนี้ไปลากได้เท่ากันครับ เห็นแต่คันงามคันสวยได้ก็ไปมุดดงมุดป่าครับมุดกิ่งไม้ มุดทางแคบก็เสียดายรถก็เป็นรอยเป็นแผลครับคันนี้ครับ บ่ต้องเสียดาย จอดไปใส่เขาก็ไม่ได้สนใจครับเนี่ย เห็นเทเลอร์บางคันครับแต่งสวยงามครับเข้าในที่หน้างานไม่ถึง ก็ต้องจอดให้เด็กเฝ้ากลัวรถเทเลอร์หายครับเพราะรถของเขามันสวย แต่ว่ามันก็บรรทุกรถเกี่ยวได้เหมือนกันครับเนี่ย นี่ครับ ก็พอได้แก่พอได้ลากครับ <laughs> ซื้อไปที่นี้ก็เอาไปแก่ไปลากได้เลยครับทุกได้เลย ครับระบบอาจารย์ระบุระบุงระบีอัดหมดครับเนี่ยอัดหมดแล้ว เช็คหมดทุกอย่างครับ อัดหมดแล้วครับ จระบี จระบีอัดเข้าทุกรูครับอันไหนไม่เข้าก็เปลี่ยนหัวลูกศร ต้องให้เข้าครับอย่างนั้นเราไม่สบายใจ ครับมาอยู่กับเราเราต้องเช็คให้หมด เพราะมันเป็นรถของเราเราจะได้ใช้งานตลอดไป แต่ทีนี้มันจะไม่ได้ใช้ครับเพราะว่าเราจะเกี่ยวบ้านอยู่ที่บ้านเราครับ ครับไม่ได้ไปไกลไกลที่ไหนไม่ได้ข้ามอำเภอแล้วครับ ครับ นี่ครับหลังคาไฟหน้า หลังคาไฟหลังคาก็ติดบท เช็คหมดครับ เอกสารพร้อมครับแต่ยังไม่ได้ ย้ายเข้ามาครับ เอกสารครบ ถ้าท่านได้ซื้อไปก็ โอนกันได้เลยครับมีครับเตรียมพร้อมแล้วเอกสาร คู่มือเกี่ยวกับรถ เอาทีนี้นะครับช่องประมาณครับท่านใดสนใจก็ โทรเข้าได้ครับเดี๋ยวให้เบอร์โทรท้าย ตอนท้ายอีกครับผม โอเคนะครับได้ขอบคุณท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ได้ชมครับท่านใดดูก็บอกต่อๆกันมาก็ได้ครับ โอ้เดี๋ยวครับแป๊บนึง เดี๋ยวเนี่ยหูลากยังครบครับเนี่ย หูลาก ยังครบอยู่ แสงมันสะท้อนกล้องครับยังมองไม่ถนัด อันนั้นตรงที่ปิดเปิด ยกได้นะครับนี่ ล็อกได้ นี่ครับ นี่แต่ปิงโชกยก ก็ยกขึ้นง่ายๆครับเนี่ย ห้องเครื่อง คือเครื่อง6 BB ครับ165แรงครับ คือเครื่องก็มีปัญหาครับ ควันดำปึ๊ดวิ่งดีๆนะครับเนี่ย ผมขึ้นไปไว้ที่สูงครับ การซ่อมประมาณนี้ เครื่อง165เครื่อง6 BB ครับเดี๋ยวถ้าสนใจไหนก็สอบถามมาอีกครั้งหนึ่งครับต้องไปดูในคู่มือ แต่นี่บีบได้มั้ยครับแต่ก็ดังเช็คให้แบบคือเป็นคล้ายๆรถไม้ไปแล้วครับนะ ครับ เช็คให้อุปกรณ์ครบแต่ก็ดัง ครับก็ประมาณนี้นะครับนะขอบคุณครับ ท่านผู้ติดตามชมอยู่ครับ ผู้ใดเพิ่นไปได้ดูก็ขอให้ช่วยแชร์กันไปหรือบอกต่อๆกันไปครับผม165,000ครับหรือยังไงครับก็ลองมาเบิ้งกันก็ได้คุยกันได้อยู่ครับ ผมวิ่งผมใช้เลยครับ ขอบคุณนะครับเด้อครับขอบคุณมากๆครับเมื่อท่านสนใจได้เบอร์ไว้ครับที่ 0812648201 ครับ ที่ชัยภูมิ หลังโกบ้อนเฮาครับบ้านกุดเมงบ้านชีรองนะครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวมีอย่างที่ รายงานต่ออีกแล้วครับหามี ยังมีอีกชิ้นนึงครับที่จะขายครับ โอ้ลืมครับ